สามวันสุดท้ายที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณครั้งใหญ่ ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเพียงแค่สามวันที่จะอยู่บนโลกใบนี้ แล้วร่างกายของเรายังคงแข็งแรงอยู่ เราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรในเวลาแค่สามวันนี้ บางคนอาจจะอยู่กับความเสียใจ แล้วก็ไม่ออกจากความเสียใจสักที แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาเพียงแค่สามวัน คุณจะหยุดเสียใจได้หรือยัง และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้หรือยัง หรือถ้าเกิดว่าคุณมีคนที่รักคุณอยู่ แล้วคุณเคยปฏิบัติดีกับเขาหรือยัง เคยเข้าไปโอบกอดเขาหรือยัง เคยไปบอกรักเขาหรือยัง หรือคุณต้องรอให้คุณจากโลกนี้ไปก่อน และที่สำคัญความฝันของคุณล่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีความฝันที่คุณอยากจะทำมากๆในชีวิต แต่คุณก็ไม่ตัดสินใจทำมันสักที แต่ตอนนี้เวลาของคุณมีแค่สามวัน คุณจะทำความฝันอันนั้นของคุณได้หรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องของการทำเพื่อตัวเอง เพราะว่าเวลาของคุณมันจำกัดมาก คุณต้องทำแล้ว แล้วคุณต้องเริ่มทำตอนนี้ คุณไม่มีเวลาแล้ว หรือใครก็ตามที่ทะเลาะกับคนที่เรารัก หรือทะเลาะกับเพื่อน หรือมีปัญหากับใคร แล้วเราไม่ยอมให้อภัยเขา และสามวันที่คุณเหลือเนี่ย คุณจะจากโลกนี้ไปโดยที่ไม่ให้อภัยเขา หรือคุณเริ่มต้นที่จะไปให้อภัยเขาตั้งแต่วันนี้ เพราะฉะนั้นให้เรากลับไปคิดทบทวนดูนะ ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเพียงแค่สามวัน แล้วเราจะทำอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะคะ